ช.พ.1 สมรภูมิคืนชีพ
ถ้าตัวอย่างเนี้ยสำหรับแฟนหนังซอมบี้สำหรับเรารู้สึกให้ตัวอย่างน่าสนใจเฮ้ยดูดี
อืม อืมสวัสดีครับอือหือพี่โจ๊กฮะ
สวัสดีครับ อนนท์พี่โต้ง นี่เอิร์ตี้
ใช่เลยฮะ
เจอกับพวกเรา 2-3 คนนะครับในเพจภาษาหนัง
อ่า ครับ ใช่แล้ว
วันนี้เรามาในคอนเทนต์ที่ชื่อว่า
ภาษาหนัง REACTION trailer ครับ
มันเป็นคอนเทนต์ที่เราจะดูตัวอย่างหนังไปพร้อมๆคุณนะครับ
อืม ครับผม
สะดวกช่องทางไหนไปกดติดตามเราได้กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนคุณดูนะเปิดตอนเหงาๆ
อืมอืม ครับ เออเปิดไว้อะลูปไว้
IG ก็มีนะ
<laughs> เออตามมา
Facebook ก็มี
ตามมา
TikTok คนก็ดูแต่ตอนนี้เรารู้สึก
ก็ดู
YouTube
เราเน้นนำนะ
มีคนคอมเมนต์เราไปตอบนะวันนั้นที่เรา
ครับ อันไหนพี่
มันมีเรื่องนึงเราปล่อยไก่อะที่ไอ้มวย5ยกอะแล้วเราไปพูดมวยมี4ยกก็มีคนมาคอมเมนต์เต็มเลย
อ๋ออ๋อ เออ เออเออเออ ใช่
กูไปตอบนะกูไปขอโทษเขาด้วยว่าขอโทษนะอะไรเงี้ย
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
มีคนนึงด่ากูจะเป็นจะตาย กูขอโทษเลยไงฮะ
เหมือนเราไปเผาบ้านเขาไงวะ
กูแบบเราใส่ใจคุณนะเราไปตอบคุณนะเราอ่านคอมเมนต์ของพวกคุณนะ
ครับ เออก็ไม่รู้เรื่องหรอกว่ากี่ยกอ่ะ <laughs> เราไม่เคยได้ดูมวยอยู่แล้ว อ่ะอันนี้ก็เป็นหนังไทยนี่วันนี้ตัวอย่างหนังไทยครับล่าสุดเลยของพี่โขม
อันนี้หนังไทย ชื่อเรื่อง
ช.พ.1 สมรภูมิคืนชีพ
มีข้อมูล
เป็นไงพี่
ที่พอรู้ว่าคือพี่โขมกำกับ
อ่า
พี่โขมนี่คือก็เป็นผู้กำกับขวัญใจแล้วเนาะเรา
ลองของวะ
ทำลองของทำอะไรวะที่เราชอบกัน
ครับ ขุนพันธ์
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 อืม
ถ้าใน Netflix เขาก็ทำ Bangkok Breaking มะ
อ๋ออ๋ออ๋อพี่เวียเหรอ
นั่นนู่นนี่ ใช่
ใช่ครับ
อ่า
ใช่อันนั้นก็พี่โขมกำกับ
ครับ
พี่โขมเนี่ยคือเขาเป็นคนเขียนบทเองด้วยเนาะคน
อืม
ผู้กำกับที่เขียนบทเองอะเรา
ครับ
รู้สึกว่าแม่งงานจะเยอะคือมันปั้นโปรเจกต์เองได้ <laughs> มันไม่ต้องรอใครเขียนบทให้มันอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่า
วันนี้สมรภูมิคืนชีพเป็นหนังพีเรียดหน่อยๆเนาะ
ช.พ.1 อืม ครับอ่ะ
ตัวอย่างเต็มลองดู
ลองดูครับผม
มันพูดถึงเรื่อง ยุวชนทหารเนาะ
อืม วัยรุ่นเลย
ยุวชนทหารมันคือแบบจะทหารก็ไม่ใช่จะลูกเสือก็ไม่ใช่มันเป็นพวกเด็กอายุ15-16อ่ะ
เกณฑ์มาเป็นทหาร
ช่วงนั้นคนมันไม่มีสงครามโลกอ่ะมันก็แบบต้องเอาเด็กมาช่
ใช่แต่อันนี้คือ
วยรบด้วย
เฉพาะตรงนี้นะเพราะญี่ปุ่นจะขึ้นบกตรงเนี้ย เหมือนภาคใต้อะพี่
อยากเป็นทหารเหมือนมึงกับพ่อ กูแค่อยากกลับบ้านมากินข้าวเย็นที่บ้านกับแม่
มันขึ้นฝั่งแถวประจวบเว้ย
กับมึง
อ่า
เมื่อก่อนเคยมีหนังเรื่องหนึ่งชื่อยุวชนทหารที่พี่เหงากำกับเนาะ
ครับ อืมอืม อืม
อันนี้ถ้าจาก teaser คือมันพูดเรื่องเป็นหนังซอมบี้นะ
อ๋อ เห็นแวบ
เฮ้ยนนกุล ตะเกีย
ๆอ่าใช่ใช่ เฮ้ย กล่องเปิด
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยญี่ปุ่นเป็นซอมบี้ไปเหรอ มึงเป็นคนมาบุกกูก็แพ้อยู่แล้วปล่อยซอมบี้ไหมแค่จะเอาอะไรสู้มึง
อ๋อหนึ่งตัวในกล่องเนี้ยเหรอ
นี่ไงนนกุล
เออ หิวหิวมาเลย
選択の余地はない。我々と共に任務を遂行。
อืม
เอ้า ยุวชนทหารก็เป็นซอมบี้
อืม
ตอนนี้มันมีแต่คนแต่พวกที่ไม่ใช่คน
ไม่มีไทยไม่มีญี่ปุ่นแล้ว
อืม
อ๋อนนกุลเล่นเป็นทหารญี่ปุ่น
หนีไปกับกูเหอะ มึงอย่าไปตายเลย
อืม อืม
เฮ้ย1 สิงหา
หนึ่งสิงหาครับผม
เฮ้ยน่าดูสำหรับเรา
อ่าอ่าอ่าเป็นไงพี่
คือถ้าใครดูเราบ่อยๆจะรู้ว่าเราเป็นคนชอบหนังซอมบี้
อ่าอ่า
เราดูซอมบี้เกือบทั้งโลกแล้วเว้ยหนังซอมบี้เนี่ยคือฉะนั้น
อืมอืม
เราดูซอมบี้หนังซอมบี้เยอะจริงๆเป็นคนชอบดูหนังเรื่องซอมบี้
reference เยอะเลย
ถ้าตัวอย่างเนี้ยสำหรับแฟนหนังซอมบี้สำหรับเรา
อืม
รู้สึกให้ตัวอย่างน่าสนใจ
อืม
ด้วยความที่แบบหนังพีเรียดพูดถึงเรื่องยุวชนทหารญี่ปุ่นมันขึ้นบกมาบุกแม่งมีซอมบี้มาแล้วชอบ
ครับ อืม
dialogue นั้นมากนะ
อืม
ตอนนี้มันไม่มีไทยไม่มีญี่ปุ่นแล้วนะ
อืม
มันมีแต่คนกับไม่ใช่คน
เออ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 
ประเทศไทยหนังซอมบี้ดีๆไม่เคยมีเว้ย
อ่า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 
เราคาดหวังเรื่องนี้เหมือนกันนะ
อืมอืมอืม
เรื่องนี้เรา insight นิดหน่อยเรารู้ข้อมูลนิดหน่อยว่ามันเป็นหนังร่วมทุนระหว่างสิงคโปร์กับไทยอันเนี้ย
เป็นไงพี่ เออ น่าดูนะ
ถ้าดูตัวอย่างเนี้ยที่น่าสนใจตัวอย่าง
อืม
trailer นี่ดูดีสำหรับเราเลยนะน่าสนใจมากคือตอนแรกเรามีความคิดว่าแบบ
อืม
ยุวชนทหารมันจะเท่ยังไงวะใส่ขาสั้น
อืม ครับ
ด้วยเสื้อนะ
เหมือนลูกเสือ
เป็นเหมือนกึ่งลูกเสือมันจะเท่ยังไงวะเขาก็ทำได้ดีเนาะ
อืม อ่า
ดูเท่เนาะจริงๆถ้าเรามองในความเป็นจริงนะมันน่าสงสารนะมันยังเด็กอยู่เลยนะแต่แม่งใจสู้อ่ะใจมันแบบ
ครับ รักชาติเนี่ยรักชาติช่วงนั้น
กูอยากปกป้องประเทศกูอ่ะ
ครับผม
เฮ้ยดูดี
อืม
จากตัวอย่างแล้วแบบเฮ้ยอยากดูเลยอ่ะพี่โขม
อืม อืมนักแสดงก็ดูดีนะ
คือหนังซอมบี้ทั้งโลกนะ มันจะมีอันนึงที่ทุกคนจะพูดเหมือนกันอะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ซอมบี้นะเวลาเกิด
คนนะคือคน
เหตุการณ์มันคือคนด้วยกันเนี่ย
คน อืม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 ใช่ทั้งเกมทั้งเรื่องซีรีส์หนังมันก็พูดอย่างนี้เรื่องนี้นะ
ใช่มันเป็นพอยท์ที่ทุกคนพูดว่า
คนแม่งร้ายสุด อืม
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ซอมบี้อะ
อืมฮึ อืม
แต่ดูแล้ว ก็ make up จางๆละ
อืมอืมพี่อืมเดี๋ยวไปเติมในโพสต์
เนี่ย
เออ
อย่างเงี้ย
ครับ
อาจจะเงินไม่ค่อยเยอะเงินทำไม่ค่อยเยอะ
อืม
แต่พี่โขม
อ่ะเดี๋ยวรอดู
มันฉลาดในการถ่ายนะถ่ายมืดๆถ่ายมืดๆเนี่ย
เป็นไงพี่ อืมไม่ว่าเห็นอะไรอ่ะ
เป็นกลางคืนเป็นโพเพ
detail น้อยเหรอ
อะไรมันเป็น
ดีไซน์หนังก็อย่างนั้นเปล่า
นี่เนี่ย คือพอมันมืดๆอ่ะมึงแค่เอาเลือดปาดๆหน้าไม่ต้อง
เออ
เอาถูกปะ
เอามันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีไงแต่มันก็ทำให้ feel หนังมันเป็นโทนนั้นได้ไงหมายถึงว่าเราก็ดูให้มัน dark ๆอืม
เราอยากดูเรื่องนี้ เราอยากดูด้วยความเป็นแฟนซอมบี้เป็นแฟนพี่โขมนะ
ครับ
เราอยากดู
เจอกัน1 สิงหา
ถูกกินไม่เหลือซากเจอกัน1
อืม
สิงหาในโรงภาพยนตร์นะครับ
ครับผม